เอาล่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ถ้าทุกคนจำได้คลิปนั้นอะดังมากเลย คลิปใหม่พี่อะ เออไม่ใช่คลิปใหม่แบบใหม่ล่าสุดนะ ก็คือคลิปแต่งตัวพี่ใน Avatar World พี่ยังขอบคุณมากเลยนะ เอาล่ะวันนี้พี่จะลองมารีวิวแพ็คนางเงือกแล้วเราจะมาฉลองปีใหม่กันนะ พี่ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆขอโทษที่ไม่ลงคลิปเลยนะ ขอโทษจริงๆ และพี่ได้ลงโพสต์ด้วยว่าพี่จะลงคลิปรัวๆเลยอะฮะ พี่พูดอย่างนั้นแล้วพี่จะทำจริง ถือว่าจะอัดไว้นานแล้ว แต่ว่าอาจจะไม่ค่อยลงทุกคนก็อาจจะรู้นะ <laughs> เอาล่ะเรามาลองดูชุดใส่ไปว่ายน้ำกันเลย ของมันเยอะนะก็เลยเอาออกของที่ไม่เกี่ยวออกก่อน ซึ่งแพ็คของเยอะมากก็คือแพ็คนี้เติมแล้วคุ้มนะทุกคน คุ้มนะ อะฮะใครอยากให้พี่ทำคลิปแนวนี้อีกก็คอมเมนต์บอกได้นะ ของเยอะมากเลยทุกคน โอ้โห ของเยอะไปไหน ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าจะรีวิวแล้วพาไปเล่นทันไหม เอาล่ะ เรามาเริ่มที่กล่องแรกกล่องนี้กันเลย อันนี้ของพี่หรือว่าของเด็กนะ เอาเงินไม่อยู่อะยังใช้ขี่ อันนี้คืออะไร มันไม่บอกนะ อันนี้น่าจะของน้องเบบีนี่ไงชัดเลย <laughs> ของน้องเบบียังไม่ เดี๋ยวเอามารีวิวให้นะทุกคนมา เดี๋ยวพี่จะสร้างตัวเบบีไว้หลายๆตัวเลย หาแป๊บนึงอ้อนี่ พี่จะไม่ได้แต่งตัวอะไรน้องอะไรมากนะ จะเอาเป็นน้องตัวนี้ สัก 2-3 ตัวแล้วกันนะ พี่จะไม่ค่อยแต่งนะฮะไม่ใช่ไม่ค่อยเลยแหละไม่แต่งนี่มาเลย3ตัว อย่าเรียกว่า3ตัวขี่ พี่มิกอันนี้ไง3ตัวไม่3คนสิไม่ใช่3ตัว เอามาน้องตัวแรกเลย ก็คือใส่ที่คาดผมคุณปาวานหลบหน่อย อู้น่ารักนะ ก็คือชุดประดับเยอะมาก ชึบ เอาชุดนี้แล้วกันนะ ก่อนอื่นให้น้องลุกดีกว่า ลุกหน่อยเบบีไม่ใช่คน จะอีกแอปเออโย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  ถ้าให้แต่งตามสไตล์พี่คิดว่าแบบนี้ และส่วนอีกตัวก็ต้องเป็น อีกคน เป็นนี้แล้วก็ลุกขึ้น อ๋อนี่ไงพี่เห็นแล้วมันจะเป็นรูปเด็ก มี3อันพอดีเลยงั้นพี่ต้องเพิ่มอีกตัวนึงสี่นะ ชึบอีกตัวอ้าวหมดอวตารพอดีเลย มาอีกแล้วมาแล้วอีกตัว อีกตัวมาแล้ว นี่ใส่ชุดใส่หมวกแล้วโอ้โหเป็นคุณหนูเกิน ชึบชึบชึบ ชุด ของเยอะ มากและของเด็กเยอะมากด้วย อ๋อมีอีกอันนึงเป็นเด็กตัวเล็ก แสดงว่ามีเด็กตัวนึงที่ต้องเสียเอาเด็กเครื่องประดับ โอ้โหอันนี้อย่างเยอะเลยเอาออกไม่ได้นะ งั้นก็ต้องเอาเป็นน้องตัวนี้ออก เป็นน้องตัวนี้แทน อือฮึและน้องก็มาเลย มาเงี้ยวฮับเอาให้พี่อุ้มด้วย <laughs> ชิบ เอ้ยน่ารักอะทุกคน อุ้ยชุดน่ารักนะเอาเมื่อกี้แอบค้างนิดนึง มาเรามาเริ่มกันเลยของคนปกติก่อนอื่นที่ค่อนข้างรำคาญนะขอเอาออกไปให้หมดก่อนเอาเย็นก็ยำคาญเอาเย็นเดี๋ยวนั่งยอเอานั่งไม่ได้ ยืนยอก็ได้ อือฮึ มาต่อกันชุดแรก จริงๆแล้วอ่ะฮะเสื้อ เฮ้ยน่ารักนะแต่เหมือนมันจะเป็นของผู้ชายนะ อ๋อของผู้หญิงนี่นะชิป แล้วก็รองเท้าอุ้ยน่ารักนะทุกคนน่ารัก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  น่ารักเลย ชุดที่สอง ครั้งนี้จะเปลี่ยนนี้ กระเป๋า น่าจะเอาไว้ใส่มากกว่าแล้วก็อันนี้อุ้ยน่ารักนะทุกคน ชึบชึบอึบน่ารักเลยทุกคนโอ้ชุดก็น่ารัก อันนี้ชุดที่สอง แล้วมีชุดที่สามอีกชึบ ฮึบ ฮึบ ชึบ มีแว่นด้วยแต่ว่าพี่คิดว่ามันไม่ค่อยเหมาะนะแว่น พี่คิดว่ากีบไม่ค่อยสวยนะแล้วก็เสื้อวิเสื้อสวย ดูแบบรวมไปใส่แว่นไปด้วยแล้วกันแต่พอใส่แว่นแล้วเหมือนป้ามากเลยอะ ขอโทษนะ <laughs> ต่อเลยรองเท้านี่ไง ต่อไปสวยไหมทุกคนจิ๊บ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  โอ้ลืมข้อมือใส่ นี่อีกแบบแล้วก็ต่อไปอันนี้อีก โอ้ ชิบ บอกเลยว่าเก็บของแต่ละอย่างยากมาก อันไหนพี่จำไม่ได้แล้วเนี่ย ถุงเท้านี้ปะ ถุงเท้านี้นะ จะไม่ได้ทุกคน ตึ๊บพึบ อ๋ออันนี้ของผู้ชาย พี่รีวิวของผู้ชายไปก่อนนะเทปะล่ะครับ ต่อ ชึบ วิ่งนี่น่ารัก มีหมวกด้วยรองเท้าเอ้ยอย่า ที่ตรงนี้ที่เยอะมากเลยมาดูอยู่ตรงนี้แทนแล้วกัน ชึบ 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 อุ้ยน่ารักทุกคนพี่คิดว่าจะใส่ชุดนี้แหละไปว่ายน้ำ แล้วขอดูที่เหลือก่อนนะโอเคนี้ผู้ชายเก็บไปก่อน เอาชุดนี้แหละทุกคนพี่จะเอาชุดนี้ โอเคชุดต่อไปมา โอเคผู้ชายล้วน ผู้ชายชัวร์ไม่ใช่ผู้ชายล้วน อ่าฮะกระเป๋า ถอดถุงเท้าด้วยถุงเท้าคือผู้หญิงมาก รองเท้าผู้ชายอันไม่ใช่อันนี้นะ แล้วก็หมวกก็เอาออกด้วยแหละมั้ง กระเป๋าก็ หูฟังก็เอาออก กระเป๋าก็เอาออก สร้อย ข้อมือก็เอาออก สร้อยก็เอาออก ต่อไปเรามารีวิวชุดผู้ชายต่อก่อนดีกว่า นี่แล้วก็ถุงเท้า เสื้อ แล้วเอ้ยทำไมรองเท้าน่ารักจังอะ กางเกงเท่ดีนะ โหมาเป็น ทองคำเลย ชิปชิป โอ้โห ใส่แว่นตาเหมือนคุณป้ามากเลยชุดพี่อะ น่าจะไม่เหลือแล้วป้าโอเคไม่เหลือแล้วงั้นพวกเราไปเที่ยวกันเลย ถอดแป๊บ ชึบ น่ารักอะ แล้วก็หมวกด้วยเอาเล่นเราไปเที่ยวกัน ก่อนอื่นพี่ขออนุญาตนะ อันนี้ถ้าทุกคนไม่รำคาญก็ไม่ต้องเอาออกได้แต่ว่าพี่จะเอาออก อันนี้คือให้เรียกว่าบั๊กก็ได้นะทุกคน แป๊บหนึ่งนะให้เรียกว่าบั๊กก็ได้เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า ถ้าปกติถ้าเราลบแล้วของมันจะหายไปใช่ ปะแล้วถ้าเราใส่ไว้อะมันจะไม่หายก็ดีนะ <laughs> โอเคก่อนอื่นเราไปเที่ยวกันเลย ก่อนอื่นเราก็ต้องไปข้างหน้าก่อนนะเพราะอันนี้คือ ของที่ระลึก ทุกคนชอบทะเลไหมอ่ะ ใครชอบทะเลคอมเมนต์บอกด้วยนะขออนุญาตข้ามไปนะมันง่ายดีขอข้ามไปพาสต้าอร่อยเลยงานนี้ พาซ่า นี่ปกติถ้าขึ้นมาจะเจอแบบนี้ เดิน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  ก่อนอื่นก่อนเราจะมาเล่นเราก็ต้องเอาอันนี้ก่อนออเรนจ์เธอต้องเล่นตรงนี้อ่ะ ทำไมอ่ะ ออเรนจ์เล่นเล่นไปเถอะหน้าส่วนฉันตัวใหญ่แล้วต้องมาเล่น พี่คิดว่าเต้นอันนี้ดีกว่า เอาเย็นเย็นยังไงอ่ะเงี้ยวเงี้ยว ปวดกี้อ่ะไม่กี้ดีกว่า เออสนุกอาเย็นจ้าปุ๊บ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  นี่ล้างตัวเสร็จแล้ว เอาเล่นไปกัน ไปเจ้ากัน งั้นต่อไปเราไปเล่นเครื่องเล่นกันเลยป่ะ เอาดีครับเอ้ยอย่าลืมเอาเล่น อ๋อลืมคุณครับเขาไม่อนุญาตให้เอาแมวขึ้นนะโอเคงั้นเดี๋ยวหนูเอาออเรนไปเก็บก็ได้ออเรนเธอเล่นไม่ได้นะได้แค่ดูตรงน้ำไม่ได้เอาเย็นไม่ชอบเอาเย็นนั่งดูตรงนี้อ่ะ อะทำไมออเรนจะนั่ง ไม่เข้าใจหรอคนจะนั่ง เอาหน้าออเรน ยืนรอตรงนั้นนั่นแหละ โอเค ขึ้นไปได้เลยนะไอ้เจ็บตูดจุง เดินพลาด โอเค อย่าลืมกอดอกด้วยนะ โอเคชิบ นี่ตื่นเต้น ไปเลย อ้าย อ้ายพี่เขาบอกนอน แล้วสนุกจังเลย กระเรื่อยกระโดดกระเดกอ๋อโอเคก็ได้ มาแต่เท่เลยเรา จะลุกแล้ว สนุกมากเลยนะ แต่ว่า จะดีกว่านี้ถ้าไม่เสียวอะ แต่ว่ามันจะไม่เสียวได้ไงอะเนาะ เรามีอีกอันหนึ่งนี่นะ อย่าลืมนะครับว่าอย่าเอาแมวขึ้น เออค่ะ ลืมพอดีว่าลืมอะค่ะ เออ จิ๊บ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 ฮึบ ไม่ใช่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ อู้ทำแบบนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าอย่า ลืมว่าจะพูดอะไรงั้นขึ้นไปเลยค่ะ จิ๊บจุ๊บ นี่ครั้งนี้ตื่นเต้น อันนี้ดูไม่น่ากลัว ไปเลย โอ้โห ไม่น่ากลัวก็บ้าแล้วโหเวียนเวียนเป็นหมูหมาป้าไก่เลย น่าสนใจน่าสนใจน่าสนใจกระโดดหน้าอยากกระโดดกระดิกอ้าเฮ้ยน่ากลัวน่ากลัวน่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหพวกนั้นขำฉันด้วยอะออเรน ไปเล่นกันต่อเถอะ โอเค ทำไมฉันมันต้องน้ำแบบนี้ด้วยเนี่ยมันน่าเขินชะมัดเลย ทำอะไรของฉันเนี่ยไม่อยากไปคิดมากนะ เริ่มหิวแล้วไป กินข้าวกินน้ำกินปลาดีกว่าพูดตรงนี้มีให้เล่นด้วยน่าสนใจชะมัดเลยแฮะ โอ้สวัสดีครับ หนูขอซื้อของหน่อยนะคะโอเคจ่ายเงินมา จ่ายเงินไปนะคะอันนี้สมมุตินะเพราะว่าความจริงลืมหยิบเงินมา แล้วก็อันนี้ แล้วก็อันนี้ เรียบร้อยออเรนจ์ขอนั่ง ชึบ มาเลยมาเลยออเรนจ์รอกินเลยงำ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  กินก่อนเลยนะออเรนจ์ เอ้า ชิบงำ แอบรออยู่นะจ๊ะฮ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 ะ เกมบั๊กเหรอ เอาเย็นกินด้วยจุ๊บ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 โอเคไปต่อกันเดี๋ยวไปไม่ทัน พี่คิดว่าพี่จะทำคิดแผนอะไรออกโหแผนแบบนี้ไม่ดีแน่นอน ไม่ดีได้ไงล่ะ ฉันคิดเลยนะออเรนฉันคือเจ้าของนายนะ พูดดีๆด้วยหน่อยนานๆทีจะพูดดี คลิปแรกก็พูดอย่างดี คลิปที่สองคลิปที่สามโอ้โหปวดหัว มา ก่อนอื่นพี่ต้องรีบมา คุณปากระเบน โอ้ ถ้าเหมือนอเมนิชันใหม่ด้วยนะ นี่อเมชั่นใหม่ด้วย <laughs> ทำไมมันเป็นอย่างนี้อะทุกคน แล้วออเรนทำไม ทำไมเมื่อกี้มันบั๊กอะมา เอ๊ะ เอ๊ะรอหนูด้วยลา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 ค่อยๆไป เดี๋ยวทำไมมันช้าพอๆกับของอทำไมมันช้ากว่าของออเรนอะฉันก็น้ำหนักเบานี่นา โอ้ดูพี่คะแนนสิ หนูอยากเล่นด้วยอะเอาไปกันสิ ว้าว้าไม่เจ็บตูดแล้วนั่นอะโอ้เดี๋ยวเล่นอันนี้เขียนเอาเย็นออกก่อนปุ๊บออเรนมันออกอย่างนั้นไม่ได้นะไอ้แบบนั้นมันผิดกฎนะออเรนขอโทษนะครับ แต่พอดีว่าออกไปเยอะหน่อยจุ๊บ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 เจียวรอเยยออเรนก็เนาะมามาแล้วไปต่อกันออเรนก็นะ ช่วงนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะ ช่วงที่น่ารักลืมอัดคลิป ช่วงที่ไม่น่ารักอัดคลิปตลอด <laughs> เหมือนก็ใกล้จะจบแล้วนะคลิปนี้ ก็ขอจบด้วยการถ่ายรูปแชะๆกันนะอาเย็นนั่ง เอ๊ะอาเย็นนอนนั่งด้วยเอาล่ะวันนี้ค่ะอาเล็กอาปิดคลิปถึงได้ไหมครับเอาได้สิ วันนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบาย เอาล่ะ บ๊ายบายนะคะทุกคน บ๊ายบาย จิ๊บ